ไหนพี่แพนอะไรนะ พูดใหม่สิ
มึงเชื่อว่าตั้งแต่เข้าร้านมากูยังไม่หยุดยิ้มเลยดูตารู้ใช่ไหม เนี่ยมันมีการที่มันมีหน้ากากอยู่มันก็ดีนะไม่งั้นกูคงดูโรคจิตมากคนเหี้ยอะไรไม่หยุดยิ้มเลยอะ
ทะลุแมส
จริงๆเมื่อก่อนตอนเด็กย้อมผมทองก็เคยนะมันจะมีไม่กี่คนหรอกที่เคยเห็น
นี่ย้อมสีเทาไหมนี่
ย้อมเทา
ใช่
จริงๆจริงๆมีย้อมสีเทามีย้อมสีเทาแบบนึง
เก๋
ไม่เสียตังค์ด้วยก็รอให้มึงแก่ครับเดี๋ยวมันก็มาเอง ช่วงล่างแข็งไหม
หนูเหรอ
ไม่ใช่ของรถ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าตอนนี้เวลาไปไหนมาไหนก็คือ1แท็กซี่
ใช่
2คือช่างไอซ์ช่างตัดผมที่ทำงานร้านเดียวกัน
ใช่ค่ะ ไม่มีผู้ชายคอยรับคอยส่ง
มีใครจะสมัครไหมครับ ถ้าไม่มีใครสมัครผมจัดนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Day Dream Drive วันนี้ผมมาเดี่ยวนะฮะน้องตี้ไม่ได้มาเพราะว่ามันไม่ยอมมาตอนนี้ผมอยู่ในรถ Audi A5 Coupe 40 TFSI นะครับ เป็นรถคูเป้นำเข้าจากเยอรมันราคาปัจจุบันนั้นอยู่ที่ 2,699,000 บาท นับว่าเป็นรถคูเป้2ประตูนำเข้าจากยุโรปที่ราคาถูกที่สุดในตลาดตอนนี้แต่เขาจะยันราคานี้ถึงแค่สิ้นปี 2021 นะครับ ขึ้นปี 2022 ราคาน่าจะเพิ่มไปอีกคันที่เราได้มาเนี่ยเป็นรุ่นคูเป้2ประตูนะครับ 40 TFSI หมายถึงเป็นขุมพลัง 2.0 ลิตร 190 แรงม้า แล้วก็พอไม่มีคำว่า Quattro ก็คือเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้า ถ้า Quattro เนี่ยก็จะเป็นตัวขับ 4 แต่ในวันนี้เนี่ยพอยของเราไม่ใช่ว่าจะมารีวิวรถนะครับ พอดีเนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมาประมาณเดือนเศษ ผมเนี่ยไปเอา Audi RS5 นะครับ RS5 ซึ่งก็คือตัวแรง 450 แรงม้ามารีวิวเสร็จ แล้วบังเอิญนะครับ ช่างตัดผมของข้าพเจ้านะครับ เขามาเห็นในโพสต์ แล้วเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยอยากนั่งแต่แม่จะบอกว่ารถอย่าง RS5 เนี่ยมันไม่ได้ยืมกันง่ายๆนะยืมแล้วยืมอีกมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยสำหรับคนอย่างที่ อย่างไรก็ตามมันมีรถที่ body เดียวกันกับ RS5 นะเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ RS5 พี่เลยถามช่างตัดผมเขาว่าสนใจไหมครับ อยากลองไหมเดี๋ยวจะพานั่งก็พอดี คุณเธอก็บอกว่าก็สนค่ะอ่ะโอเค จัดให้ จริงก็หาข้ออ้างแก้ตัวไปงั้นแหละอยากพาสาวนั่งรถกับเขาบ้างแค่นั้นเองนะครับ เท่าที่ลองขับมาเนี่ยเจ้า A5 Coupe 40 TFSI คันนี้ผมว่ากลุ่มตลาดเขาชัดเจนนะ คือ รูปโฉมภายนอกนะครับ ก็จะเห็นว่ามีชุดแต่งละมีล้อ 19 นิ้ว เป็นลาย 5 ก้านคู่ ซึ่ง 19 นิ้วนี่ก็ถือว่าเป็นออปชันที่สู้ชาวบ้านชาวช่องระดับเดียวกันเขาได้นะ เพราะว่าทุกคนเขาก็ตอนนี้ตัวท็อปๆเขาก็จะเป็นล้อ 19 นิ้ว อันนี้ไม่ใช่ตัวท็อปแต่ได้ล้อ 19 นิ้วเหมือนกัน มันจะมีตลาดของลูกค้ากลุ่มหนึ่งครับที่รู้สึกว่าอยากจะขับรถแบบ 2 ประตู ไม่ว่าจะเป็นหลังคาแข็งหรือเปิดประทุน เพราะว่าเขามองว่ารถที่เป็นแบบรถ 4 ประตู 5 ประตูหรือ wagon หรือ SUV มันดูเหมือนคนมีครอบครัวแล้วไง คูเป้เนี่ยมันมีความเซ็กซี่กว่า มันมี ความดึงดูดใจมากกว่า แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่ชอบรถคูเป้แบบ 2 ประตูนะ ที่ต้องการพลังเครื่องแรงแบบ 245 250 450 แรงม้าสำหรับบางคนเนี่ยเครื่องที่แรงพอก็คือเครื่องที่เวลากดคันเร่งไปแล้วรถมันกระฉับกระเฉง มันไม่ต้องมาลุ้นเยี่ยวเหนียวเวลาเร่งแซงและแค่นั้นก็พอ ระบบขับเคลื่อน4ล้อ บางคนไม่ได้ใช้อาจจะเป็นพี่อ่ะพี่ได้ใช้บ่อย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนทั่วๆไปนะ หรือคนขับรถ 70-80% บนท้องถนนเนี่ยช่วงล่างของไอ้รุ่นขับหน้าเนี่ย พอแล้ว ก็วันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชม Day Dream Drive นะครับ มารู้จักกับ ช่างตัดผม คนใหม่ของผมนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้าง 3 on 3 นะครับ ถนนพระราม 3 ชั้น G เพราะว่าร้าน Great Time Barber ของน้องเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ร้าน Great Time Barber นะครับ และนี่คือช่างเอิงครับ ช่างตัดผมประจำตัวดิฉันนะฮะ
เอาล้อไหมคะ
ออรอมากออรอสุดๆก็แล้วแต่ความกรุณาของช่างกันนะครับ
วันนี้ทำอะไรบ้างครับพี่แพน
พี่แพนขยับขึ้นอีกค่ะ
อ๋อ ได้ครับ ถ้าพี่ยังมีแรงนะ
วันนี้พี่เอิงตั้งใจจะทำอะไรบ้างครับกับผู้ชายคนนี้
วันนี้พี่แพนยังไม่ยอมใช่ไหมคะ
ยังจ้า
วันนี้อาจจะตัดสระเซตอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะใช้แชมพูตัวนี้สระให้พี่แพนนะคะ ครีม hand wash นะคะ
อ๋อ
สบายเลยโควิดไม่มี
ฆ่าเชื้อโรคค่ะ
สบายสบาย
สบายหัวไหมฮะ
สบายมาก นี่คือ เป็นวิธีการทำผมโดยที่มือไม่ต้องขยับเลยนะฮะ เราก็ให้มือคนอื่นขยับแทน
ปลายผ้าขยับหรือเปล่า
อะไรนะ
ไหน มีตรงไหน
ตรงไหนตรงไหนขยับ
ปลายผ้าขยับหรือเปล่า
ไม่ นี่ที่นิ่งทุกนิ่งนิ่งหมดเลย นิ่งจริงๆเราต้องนิ่งอะน้องจะได้ตัดผมสะดวกสะดวกไง รอดตัวไปนะครับ รอดตัวไป คือตั้งแต่เกิดเนี่ยไม่รู้สึกเลยว่าเฮ้ย
มันจำเป็น
ต้องทำอะไรกับผมมาก มารู้ตัวตอนแก่เนี่ยว่า
ก็ดีนะ
รู้งี้กูมาทำตั้งนานแล้ว วันนี้พี่จะ ให้หนูสอนด้วยว่าทำยังไงให้แบบให้มันมีไอ้น้ำยาที่พ่นแล้วผมมันจะแบบมีวอลลุ่มขึ้นเนี่ย
เฮ้ยเรารุ่นเดียวกันนี่ทำไมผมพี่งอกเร็วจัง
เรารุ่นเดียวกันเลยวะกู
ใช่
40กว่าแล้ว
อ้าวนึกว่าพี่เป็น30
อุ้ยตายตายปากหวานนั่นหล่อน เอิงทำยังไงให้หน้าเด็กอะลูก
กินเด็ก
แซ่บเวอร์
อย่างตอนนี้เธอใส่น้ำหอมอะไร
ได้กินเหรอ พี่ใส่แมสอยู่นะ
ได้กลิ่นสิ แหมกลิ่นผู้หญิงเนี่ยกู train มาแล้วเขาเรียกน้ำหอมยี่ห้ออะไรอะลูก
หนูใช้ Dior Blooming
อ๋อ
รู้เปล่ากินอะไรที่มีเสน่ห์ที่สุด
กลิ่นอะไรที่มีเสน่ห์ที่สุดเหรอ ไม่รู้
กินเต่าหนู
กูจะบอกให้นะ
กินเต่าหนูเป็นเสน่ห์สุด
แล้วเอิงบอกพี่อะคิดว่ายังไงกูต้องหันไปดมมึงเลยไหม
พี่แพนผมนิ่มมาก
เอาจ๋า เห็นไหม
บ้าน่ะ
จริงไหม
ทำอะไรมาทำไมผมนิ่ม
ดูสลวยอ่ะ
เออ จริงๆจริงๆผมนุ่มไปทั้งตัวเลยครับ
ไม่ใช่ผมนะ
เคลองจับดูได้เอามือยื่น
ผมนุ่มไม่เอาผมไม่กล้า
ไม่มึงต้องจับดูมึงต้องจับมึงต้องจับมึงต้องจับ
ขออนุญาตนะครับพี่
ไง
เฮ้ยแม่งเหมือนไม่มีอยู่เลยอะ
เฮ้ยไอ้นี่อยู่
เมาอ่ะ
นุ่มไหม
มันเบาอะ
แหมเนี่ย
อันนี้เป็นสเปรย์น้ำเกลือนะคะที่หนูบอกพี่ว่า
ฉีด ที่เขาไว้ใช้ฉีดกระจกแล้วมาสกิน่เช็ด
ใช ที่เช็ดกระจกอ่ะ
สรุปเอาผลิตภัณฑ์ยานยนต์ทุกอย่างมาใช้บนหัวกูเลยเนี่ย
ใช่ที่เขาเช็ดกระจกพี่อันนี้น้ำยาเช็ดกระจก
เงาเลยเนี่ย
อันนี้จะช่วยทำให้ผมเป็นวอลลุ่มแล้วก็เงา
เอาดาวนี่เอาวินเด็กเอาเชฟการ์ดอะไรมาสากู
เอาแล้วก็เอา hand wash
เป็นไงบ้างครับพี่แพน สุดจำเริญหัว
เนี่ย สวยงามตั้งเป็นกระบังกูพร้อมสมัครรับเลือกตั้งแล้วว่าเราชอบนี่ว่าเขาจัดทรงเขาเข้าใจว่าพี่อ่ะไม่ชอบทรงที่มันดูแบบวัยรุ่นมากพี่ชอบอะไรที่มัน ไม่วัยรุ่นอ่ะแต่ว่าก็ต้องมีสไตล์บ้างแล้วไอเอิงมันก็เป็นคนคิดผมทรงนี้ให้อ่ะ ก็เดี๋ยวจากนี้ไปเดี๋ยวผมจะพาช่างเอิงไปกินข้าวที่ร้านกวนอาตรงพระราม 3นะครับ ไปไหมลูก
ไปค่ะ
รถเป็นไงครับช่างเอิง
สวยชอบอ่ะ
เท่ไหม
อยากได้ พี่แฟนซื้อให้หน่อย
เออ ช่วงล่างแข็งไหม
หนูเหรอ
ไม่ใช่ของรถ หมายถึงว่าเรานั่งเนี่ยพี่ใช้คำผิดที่ต้องถามว่า เวลาเรานั่งเรารู้สึกช่วงล่างมันสะเทือนไหมลูก
ไม่เท่าไหร่นะ
ไม่สะเทือนใช่ไหมเออ
เออไม่ เพราะว่าหนูเคยนั่งรถยุโรปแล้วมันเหมือนรถมันค่อนข้างแข็งเนาะแบบว่าลงหลุมหรือลงเนินอะไรอย่างเงี้ยไม่มีความนิ่มอ่ะใช่ไหม
มันจะมีรถยุโรปบางรุ่นเนี่ยสมัยเนี้ยมันจะปรับช่วงล่างมาเน้นแบบสปอร์ตสปอร์ตอะวัยรุ่นขับอะมันก็จะเกาะถนนดีเวลาเราขับ
เออ เออมันเกาะถนนแต่มันไม่นิ่มใช่ไหมเออ
อ่าใช่รุ่นใหม่ๆจะเป็นกันเยอะ
ใช่เพราะว่าเออหนูเคยนั่งพอใช่ไหมแล้วเขาก็บอกคือรถมันไม่มีความนิ่มเลยเขาบอกแต่มันเกาะถนนดี
อ่า อ่า
เออ
เนี่ยที่รูดฝาท่อเนี่ยไม่สะเทือนใช่ไหม
ใช่ใช่
ปกติตอนนี้เนี่ยคือเอิงขับรถไหมครับ
ไม่ขับค่ะ
ไม่ขับแล้วเดินทางไป ทำไปแบบไปที่บาร์เบอร์นั่งแท็กซี่อย่างเดียว
นั่งแท็กซี่ ค่ะ
อ๋อ
ไม่กล้าขับอ่ะในกรุงเทพกลัวรถมันเยอะ
พี่ว่าหลังจากนี้น่าจะมีคนสมัครขับรถให้เอิงเยอะอยู่นะ
<laughs>
<laughs> เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าตอนนี้เวลาไปไหนมาไหนก็คือหนึ่งแท็กซี่
ใช่
สองคือช่างไอซ์ช่างตัดผมที่ทำงานร้านเดียวกัน
ใช่ค่ะ ไม่มีผู้ชายคอยรับคอยส่งไม่มีผู้ชายคอยรับคอยส่ง
มีใครจะสมัครไหมครับ <laughs> ถ้าไม่มีใครสมัครผมจัดนะครับ แล้วเราก็เคยนั่งปอร์เช่เคยนั่งเบนซ์เคยนั่งบีเอ็มมาบ้างเนี่ย
อืม
เราค้นพบว่าตัวเองชอบนั่งรถแบบไหน
หนูชอบรถที่นั่งสบายเพราะว่าเหมือนพอร์เช่ก็จะเตี้ยใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้ว เข้าขึ้นขึ้นลงอ่ะหนูว่ามันลำบากอะอะไรอย่างเงี้ยหนูชอบรถที่มัน
ตัวเล็กแค่ตัวเล็กเท่าหนูนี่ขึ้นลงยังลำบากอยู่ลูก
ไม่ใช่คือแบบรถมันเตี้ยใช่ไหมบางทีแบบการที่เราก้าวขาขึ้นรถอ่ะเออพี่นึกออกไหม
อ่าฮะ นึกออกครับ
เออ
<laughs> นึกออกทันที
เพราะว่าเหมือนกับหนูเคยเห็นแบบรถพวกนี้อะมันต้องมีท่านั่งของมันใช่ไหม
ใช่
ท่าก้าวขึ้นรถท่า ก้าวลงรถอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเป็นสำหรับพี่มีท่าเดียวเลยจ้ะ เคยขึ้นไหมเคยขึ้นซุปเปอร์คาร์แล้วสุดท้ายอะขึ้นไปได้นะแต่ตอนลง
ลงไม่ได้
ลงไม่ได้ต้องคลานออกอะเหมือนแรดคลอดลูกอะ
คือมันเตี้ยใช่ไหมล่ะเออ
ใช่
รถญี่ปุ่นหรือรถยุโรป
รถยุโรปค่ะ
แมวหรือหมาครับ
แมวค่ะ
ขนมไทยกับเบเกอรี่ฝรั่ง
ขนมไทย
ขนมไทยนี่เป็นแบบไหนดีที่ชอบ
เออเป็นพวกลูกชุบขนมชั้นอะไรอย่างนี้เลยไทยๆใช่
โอ้ หวานหวานเลยเจี๊ยบเจี๊ยบเลย
ใช่ชอบขนม
ทะเลหรือภูเขา
ภูเขาค่ะ
ภูเขาทำไมภูเขาอ่ะ
มันธรรมชาติดีค่ะถ้าไปทะเลเหนียวตัวค่ะ
โอ้ผมสั้นกับผมยาวครับ
ผมยาวค่ะ
เพราะว่านี่เลยเหตุผลก็เพราะอะไรก็ชัดเจนอยู่นี่ฮะผมยาวอยู่นี่ใช่ไหมถ้าต่างประเทศอยากไปที่ไหน
ญี่ปุ่น
แล้วถ้าในประเทศอ่ะตอนนี้อยากไปไหน
ขึ้นดอยค่ะ
บ้านหรือคอนโดครับ
ชอบเป็นคอนโดค่ะสะดวกสบายดี
อ๋อต้มยำกับต้มจืด
ต้มยำค่ะเพราะเป็นคนแซ่บชอบอะไรแซ่บแซ่บ
เอ้ยจ้า Facebook กับ Instagram
เฟซบุ๊กค่ะอินสตาแกรมไม่ค่อยเล่น
แจกวาร์ปซะหน่อย
อ๋อ
แจกวาร์ปซะหน่อย
อินสตาแกรมเหรอเอิงนี่
อันไหนก็ได้ สะกด
AERNGNY โอเค
ตามนั้นไปตามกันนะครับลิปสติก matte หรือ gloss
กอชค่ะ
ฉ่ำฉ่ำ
ฉ่ำๆ
Chanel หรือ Hermes
แอมเมนอ่ะ
นี่กินข้าวดีกว่าครับ นี่ก็นั่งเหมือนแบบเป็นเจ้าของแล้วอ่ะ
เออ
จุกจิกจุกจิก
นั่นคือกูเช็คขี้ฟันไว้
นั่งติดไปแล้วฮะเรียกได้ว่าทำความคุ้นเคยเหมือนเป็นเจ้าของแล้ว
ไม่ลุกแล้วค่ะ ใช่ไม่ลุกแล้ว กระทัดรัดเหมาะกับผู้หญิงตัวเล็กๆค่ะ
สำหรับ Audi A5 40 TFSI คันนี้ ในสายตาของเอิงถ้าเกิดสมมติว่าให้เอิงมองว่ารถคันนี้เป็นผู้ชายอ่ะเอิงมองว่ามันเป็นผู้ชายแบบไหน
เป็นผู้ชายตัวเล็กๆน่ารักน่ารักกระทัดรัดแล้วแบบดูหรูดูดีอ่ะแต่เป็นผู้ชายตัวเล็กๆที่แบบว่า เหมาะกับรถแบบนี้อะค่ะ
แสดงว่ารถคันนี้ไม่เหมาะกับกูแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ
<laughs> พี่แพนเข้าไปก็เต็มแล้วค่ะ
แต่ว่าโดยรวมเราคิดว่าหล่อไหม
หล่อหล่อ โอเค
ก็พี่ก็ว่ามันก็เป็นรถที่ดูหล่อมีชั้นเชิงดี
แล้วถ้ารถคันนี้เปรียบเสมือนผู้หญิงพี่แพนมองว่าเป็นผู้หญิงแบบไหนคะ
ก็เท่าที่ดูนะถ้ามองเป็นผู้หญิงพี่ว่าก็คงเป็นหมอหรือเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับแต่ว่าชอบออกกำลังกายแบบวันเสาร์อาทิตย์ชอบไปแคมปิ้งไป outdoor คือมันจะมี
เป็นผู้หญิง strong หน่อย
เป็นผู้หญิงที่เวลาทำงานดูมีความอ่อนโยนแต่ว่าเวลาที่ต้อง
กอด
strong ก็ strong ได้ ปกติเวลาไอ้มันขับรถมันกระแทกคันเร่งแรงๆมั้งบอกว่า
ยังไงอะ
แบบ
มันไม่เคยแบบเบรกเลยหลุมอะไรมันก็โคมโคมโคม
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เคยไหม
อ๋อไม่เคย
รู้สึกว้าวไหม
เออ เฮ้ย สนุกดี
อยากถามเอิงว่าเวลาเอิงทำงานอย่างเงี้ยอย่างงานที่เอิงทำเป็นช่างตัดผมอะครับ
ค่ะ
เรามีความลำบากใจในการทำงานไหมเวลาเราเจอแบบเจอบางเรื่องเช่นลูกค้า ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยดีกับเราหรืออะไรเงี้ยอยากรู้ว่าคนเป็นช่างตัดผมเป็นผู้หญิงและสวยด้วยเนี่ยเจออะไรบ้าง
ก็ ถ้า เป็นช่างตัดผมผู้หญิงใช่ไหมความที่ลำบากใจเหนื่อยใจก็คือลูกค้าบางถ้าคนที่ไม่รู้จักเอออย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
เขาจะไม่ค่อยกล้าตัดด้วยเขาชอบคิดว่าแบบช่างผู้หญิงตัดไม่ดีอ่ะ
อ่า
เออแล้วแบบตอนที่หนูเริ่มตัดผมใหม่ๆอย่างเงี้ยหนูอยู่ร้านคนก็แบบว่า ขอแบบไม่ตัดกับหนูเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาเพราะเขาชอบคิดว่าเป็นช่างผู้หญิงแล้วไม่น่าจะตัดโอเค
อืมมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะจริงๆพี่ว่าจริงๆพี่ว่าช่างตัดผมของพี่ที่พี่ตัดประจำก่อนที่จะมาตัดกับหนูอะ
ใช่ ค่ะ
มีผู้ชายแค่คนเดียวนอกนั้นอีกสองสามคนเป็นผู้หญิงหมดนะพี่ว่าผู้หญิงก็ตัดผมได้นะลูก
หนูว่าผู้หญิงอะตัดละเอียดนะแต่หนูก็ไม่ขอแต่หนูคิดว่าลูกค้าอาจจะเคยตัดกับผู้หญิงแล้วไม่โอเคไม่ถูกใจหรือเปล่าเพราะเขาชอบคิดว่าช่างผู้หญิงไม่เข้าใจทรงผมผู้ชาย
อืม
ค่ะ
จริงๆพี่ว่าผู้หญิงเนี่ยเห็นทรงผมผู้ชายอยู่กับตาบ่อยๆอ่ะยังไงมันก็ต้องทำได้อะครับเหมือนกับแบบถ้าให้ผู้ชายออกแบบเสื้อผ้าผู้หญิงโลกนี้ก็มีผู้ชายที่ออกแบบเสื้อผ้าผู้หญิงออกมาได้สวยหลายคนนะ
เพราะว่าใช่ไหมเราเป็นผู้หญิงเราอยากได้แฟนแบบไหนเราก็อยากให้เราก็ตัดลูกค้า
แบบนั้น
เออเพราะเราคิดเราก็อยากให้แฟนเราดูดีถูกปะ
อ๋อคือแองคือเอิงอยากให้แฟนเอิงใช้ทรงผมแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นเกียรติครับเป็นเกียรติ
เออ
ก็อยากให้ทำตรงนี้ไปเรื่อยๆนะพี่ก็จะคอยอุดหนุนหนูแล้วก็จะหาเพื่อนๆมาคอยอุดหนุนหนูเรื่อยๆละกัน
ลูกค้า ได้ค่ะมาอุดหนุนเยอะๆนะคะเผื่อหนูจะได้มีเงินซื้อ Audi
<laughs> อ่ะฝากร้านกับคุณผู้ชมหน่อย
ฝากร้านนะคะร้านเอิงอยู่ที่ห้างทีวันทีพระราม3นะคะชื่อร้าน Get Time Barber ค่ะหรือว่าฝากเพจร้าน Get Time Barber แล้วก็ฝากเพจช่างเอิง Barber นะคะ ทักมาสอบถามจองคิวได้เลยค่ะ ทางเพจ
อืม
เบอร์โทรร้านก็ 0633430368 ค่ะ
อ่า โอเคครับวันนี้ผมนะครับแพนไพฑูรย์พงศ์นะครับกับช่างเอิงนะครับขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่คราวหน้าเมื่อผมมีถึงคิวตัดผมนะครับ ครับสวัสดี
บ๊ายบา
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ย